งัวงามของตาถาโอ้ยสามล้อเนี่ยบ่ได้ใส่เลยพี่น้องจอดตายอุ้มนุบเลยสามล้อ อ่าขอบคุณครับเลาะเมื่อบ้านป้าก่อน อย่าดีดเดี๋ยวนะ งัวงามตาถา ครับในที่สุดก็มาเลยพี่น้อง เข้าในหมู่บ้านเพิ่นแล้วไปะ ผมจะพาพี่พี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยเป็นหมู่บ้านของเพิ่นเว้าลาวนะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นอพยพออกมาจากทางเมืองอุบลในสมัยประมาณร้อยปีพุ่นละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอพยพมาตั้งหลักปักฐานอยู่แถวๆนี้พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะพาพี่พี่น้องเลาะ ถนนหนทางบ้านช่อง ของไทยลาวบ้านม่วงหรือของไทยอำเภอกุสุมาลย์เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นไหนไปตามมาเที่ยวบ่ เพิ่นอยู่แบบใดเนาะพี่น้องเนาะไป อ่านสีข้าวว่า <laughs> อ่าไปก่อนเลย ในการในการ เราเข้าไปสีพี่น้อง เออนี่แหละครับผมชีวิตของ ไทยลาวเพิ่นก็ได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เงินซานลานช่องก็ยังเดิมๆอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ย ก็ไม่ไหม้ก็มีพี่น้องแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ตา กำลังเกี่ยเล็กตากำลังเกี่ยเล็ก เพื่อนหลังนี่พี่น้องยังเพื่อนหลังโบราณสมัยก่อนงามงามเพื่อนแบบนี้พี่น้องเลย พาบ่ได้พาเข้าซอยพิษพี่น้องเอ้ย ผมจะพาเลาะแบบนี้แหละ อ้อมได้บ่ทางนั้น อ้อมได้บ่ทางนั้น เป็นซอยน้อยเข้าไปพี่น้อง โอ้อ้อมได้หรือมั้งเดี๋ยวผมจะพาพี่พี่น้องเลาะเบิ่งเอาอ้อมไปจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่พี่น้องอ้อมซอยเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นอะไรเป็นตาเข้าไปเที่ยวบ่ หรือว่าแนวไหนเนาะพี่น้องเนาะ มันสิไปได้บ่อ่ะไปทางไหนอีกแล้ว ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยบาทดิ เอออ้อมอ้อมได้ดอกดิเนาะ ว่าเออ ไปไปไปครับเดี๋ยวจะสิอ้อมเข้าไปเบิ่งซอยจักหน่อย ถ่ายลง YouTube <laughs> ไปไปไปหัวหน้าไป โอ้ยาย นั่งพักผ่อนบ่ยาย
จ้า
โอ้
เอาตัวบ้านนอกเขาก็มียูทูบมาถ่ายแล้ว
ครับผม
จ้า โอ้ยเอาโทรศัพท์เขาเจ้าลงยูทูบ
ครับไทย ลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งหาลายาย
ถ่ายเราไป
ครับว่าบ้านนอกคอกนาเฮาเป็นจังไดหนนะ
บ้านนอกเขามันเป็นจังไดจังไดก็ลงไปเขาเจ้าก็ได้คลิปแล้ว
ครับ มันเป็นตามาเที่ยวบ่หนายาย
จะลงคลิปไป
ครับผม
ไปเขาเจ้าก็ได้เงิน
บัดมีพี่มีน้องเพิ่นอยากมาเที่ยวหนายายถ่ายปันหมู่ปันพี่ปันน้องเพิ่นเบิ่ง
เออเออ
อ้าวขอบคุณหลายๆยายผมรอป้าก็ได้ยายเด้อ นี่แหละครับผม น้ำใสใจคอของชาวอีสานเฮาเพิ่นก็ไปทางใดก็ทักทายกันถามกันพี่น้องเอ้ย ยังจิตใจดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าสิไปทางไหนเซปุยบ่ได้ก็ได้ บ่ โอ้นี่พี่น้องเป็นซอยน้อยพี่น้องไอ้ซอยน้อยทางนี้ ไปขี้ตมทางนั้นเพิ่นว่าก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งจักหน่อยแล้วก็จะสิย้อนคืนพี่น้อง เข้าไปทางนั้นเพิ่นยังบ่ได้เทคอนกรีตนะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้อันแวะเข้าไป แต่อันนี้เพิ่นเทปูนอ้อมตีนบ้านพี่น้องเอ้ย มาทางนี้เป็นทุ่งนาพี่น้องนี่ทุ่งนี้ทุ่งนานี่ อันนี้ทุ่งนา โอ้ยบ้านติดคลองคลองติดบ้านพี่น้อง โอ้ขักขนาดพี่น้องเนี่ย บ้านติดคลองคลองติดบ้าน โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในนี้พี่น้องเซ่ได้กาดขนาด โอ้ลูกพี่ใหญ่เพิ่นบ่ออกไปทางนี้ขี้ตมเพิ่นเว้า โอ้ทางนี้มันขี้ตมเพิ่นเพิ่นเลยบ่ได้ออกไป ไปขี้ตมก็ขี้ตมพี่น้อง เพิ่นยังบ่ได้เทคอนกรีตเลยพี่น้องเด้อเลาะนี่ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศดินแดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่าดินแดนของอำเภอกุสุมาลย์ อ่าตากินข้าวเช้าบ่ตา ครับผมเป็นไงสบายดี โอ้ยบ่ได้มาเหิงจะ หุ่นดีขึ้นเนาะตาเนาะ <laughs> หุ่น ครับครับครับหุ่นดีขึ้นหุ่นดีขึ้น เอาล่ะป้าเด้อตาเด้อ ครับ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 ผม โอ้ยเลาะถ่ายลง YouTube เอาไว้ให้ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าบ้านนอกคอกนาเฮาเป็นยังไงฮะนะ บ่ได้มาถึงโอ้ยบ่ได้มาถึงจนจำเดือบ่ได้ดอตาเนาะ โพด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  ลายลายปีเติบเอาล่ะป้าก่อนตาเอ้ย ครับครับ โอ้ทางนี้ขี้ตมทางหน้าหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ทางนี้เพิ่นยังบ่ได้เทคอนกรีตแต่พี่น้องเด้อขี้ตมอยู่นิดหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ เอ๊ะเพิ่นยังบ่ได้มีงบประมาณมาเททางนี้พี่น้องเอ้ย เลาะเพบาทนี่พี่น้องเอ้ย อ้อมเบิ่งถนนหนทาง ว่ามันสะดวกสบายเฮาได้ว่ามันเป็นตามาเที่ยวบ่ ใครอยากมาเที่ยว ก็ขอเชิญพี่น้องเอ้ยมาหาผมได้ผมจะพามาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮา น่าอยู่น่าเที่ยวอยู่พี่น้องร่มเย็นอยู่นะเงียบสงบดีอยู่ เฮือนโบราณก็มีเฮือนหลังใหม่ก็มีพี่น้องแล้วแต่ ทางนี้พี่น้อง ทางนี้ ทางนี้ก็จะไปของตำบลนาเพียงตรงไปข้างหน้าผมเลย ออกซ้ายด้วยตาเนาะ ออกซ้ายด้วยวะ แม่ค้าประจำหมู่บ้าน ตามบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย ตรงไปทางนี้ก็สิเป็นของหมู่บ้านไทโซอีกหมู่บ้านหนึ่งนะพี่น้องเนาะคือเป็นหมู่บ้านม่วงบ้านบอนคาใกล้ อีกก็อีกกุดทางผมพี่น้องเอ้ย ตรงไปทางคนเดโมนาเดี๋ยวผมจะพาพี่พี่น้องรอเบิ่งเนาะ วันนี้ความพาพี่พี่น้องไปทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ครับผมเศร้านี่ที่สกลนครของอำเภอกุสุมาลย์พี่น้องเนาะนี่คือเป็นหมู่บ้านของไทย บ้านม่วงที่เพิ่นว่าลาวอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้อพยพมาตั้งแต่ ประมาณร้อยกว่าปีเพิ่นเลยพี่น้องย้ายมาจาก ทางอุบลขี่เกียนมาในสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาหาอยู่หากินเลยตั้งหลักปักฐานอยู่ ในบ้านม่วงปัจจุบันนี้พี่น้องเอ๋ย ก็ได้รู้ข่าวมาจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกต่ออีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาบอกในนี้เพราะว่าเพิ่นย้ายมาจากอุบลมาตั้งหลักปักฐานสมัยก่อนขี่เกียนมาพี่น้องเอ๋ย ก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อมีพี่มีน้องลูกหลาน ยังบ่รู้ว่าบ้านม่วงนี่เพิ่นย้ายมาจากไสเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ๋ย อ่าจะพาเดี๋ยวไปทางใด ไปพี่น้องเดินทาง จะน่าละบ่สิงเอ้ย
โอ้คุณจะตาย
เลาะเลาะเลาะไปส่งหมูขาว เพิ่นไปทางใดแล้ว
โอ้ยปกติมันผักลูก
บ่ทันได้มา
ยะ
โอ้ อ่านยายขายถั่วมาล่อเล่นยาย แวะแวะเล่นน้ำหมูจังหน่อยก่อน โอ้หมู่บ้านเพิ่นได้หลายบ่
ว่าเนียนก็ได้บันได แล้วไปสวย
บ่เอ
แม่ป้าเขามาแต่จอประวัติ
อ จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ไปใส่
เขาไปอยู่เฮียนเขาน้อง
บ่
บ่ได้ขายของบ่
ขายขายขายยากยากช่วงนี้
โอ้ยไผก็อึดเงินละลูก
เออขายยากกะหรี่นะสั่งนั้นไปสั่งอะไรกระสอบเป้า
เขาเป้าสิไปใส่ห้า
เอ อมองเสียออกไปยกซ้ายเพราะเราออกไปบ่
เออคนมาพู้นแหละ
อืมวันนี้ผ่านมาเลยแวะมาเล่นเฮือนหมู่พี่น้องนี่ เฮือนทรงโบราณพี่น้องยังงามอยู่พี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ ทางพ้นเฮือนเลี้ยงงัวพี่น้องงัวงามอีกพี่น้องทางน่ะ โอ้คักขนาดงัวพี่น้อง งัวงามคักขนาดพี่น้องเอ้ย เลี้ยงอยู่เฮือนเลย ไปสาย
อ้าวไปโรงพยาบาล
บ่ ไปไปบ่ไปดอก <laughs> ส่วนเดียวไปโรงพยาบาลอีกยายเขียวโอ้ ยาย
สิไปโรงพยาบาลสิ
<laughs> ไปโรงพยาบาลสงสัยจะพายายไปรับรับรับยาเนี่ยมองช่วงเนี่ย นี่แหละครับผมชีวิตของบ้านนอกคอกนาเห็นกันก็เอื้อนกันทักทายกันถามกันพี่น้องเอ้ย คือแบบพี่แบบน้องเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ชอบไปทางนอกเนาะนี่เนาะ โอ้พี่น้องงัวงามตาถาพี่น้อง โอ้ งัวงาม ตัวนั้นก็แม่นลูกมันบ่ฮะ โอ้งามขนาดตาถางัวลาวสุดยอดพี่น้อง อ้วนตุปุอยู่พี่น้อง อย่าดิดเดียวเด้อ <laughs> ตับเดียวบ่ไหวนะ โอ้พี่พี่น้อง โอ้มาเราจากต้อนรับพี่น้อง โอ้งามขนาดนี้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ เจ้าของเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่เนี่ย โอ้ยสมพองัวเราอ้วนหั่นแล้วพี่น้องเจ้าของไปหาเกี่ยวงัว เกี่ยวเกี่ยวงัวท่านเกี่ยวหญ้าให้งัว มันได้กินอุดมสมบูรณ์พี่น้องมันละอ้วนงามพี่น้องนี่ โอ้แม่พันธุ์พี่น้องนี่ เสาเฮือนกะงาม งัวกะงามอีกพี่น้อง โอ้ตุปุอยู่พี่น้องนี่